อบจี้นแห้งของเขานะครับ มีลิ้นหมูด้วยนะครับนี่แฝงอยู่ทางนี้นะครับ โอ้กินกับข้าวนึ่งฮ้อนๆครับหรือข้าวหุงก็ยังได้เลยนะครับนี่สุดยอดจริงๆครับ สวัสดีครับคนบนดอย Channel ครับ channel บ้านๆสไตล์เจ้าเหนือนะครับวันนี้ก็อากาศแจ่มใสดีนะครับช่วงกลางเดือนพฤษภาคมแบบนี้นะครับถ้าฝนมาตกมันก็ฮ้อนนะครับฮ้อนหรือเป็นจีผีกันนะครับจีผีก็แปลว่าการฌาปนกิจศพหรือการเผาศพนั่นเองครับสมัยตะกอนนะครับเนาะโบราณโบราณเนี่ยเปิ้นยังบ่มีเมรุเผาศพกันนะครับเปิ้นก็จะเผากันบนกองฟ้อนนะครับหรือเชิงตะกอนเนาะเวลาเผานี่กองมันใหญ่เนาะครับเนาะเวลาเผาศพกระแสความฮ้อนมันก็จะไปถึงผู้ที่มาร่วมงานนะครับเปิ้นเลยฮ้องกันว่าฮ้อนยังจีผีนะครับก็อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับมิสเตอร์ธนงเชฟกระทะผีนะครับ เดี๋ยวนะฮะ เห็นเหงื่อไหมครับ เหงื่อออกแล้วทีมงานขอผ้านะครับ โอเคทุกอย่างพร้อม 3 2 1 เมนูในวันนี้นะครับเราก็จะมาเอาใจพี่น้องเจ้าเหนือกันห้องนะครับวัตถุดิบที่ผมจะใช้ทำเมนูในวันนี้นะครับนี่เลยครับ นี่คือจี้นหมานะครับ จี้นหมูครับเป็นจี้นหมูแห้งครับก็มี FC ของผมท่านหนึ่งนะครับขอเมนูหมาอบเข้ามานะครับคือหมาหรือสุนัขเนี่ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงเอาไว้ดูเล่นนะครับ เปิ่นมากินกันนะครับแล้วก็บางท่านก็ขอเมนูกระเพราตับยุงเข้ามานะครับคือยุงนี่มันตัวน้อยนะครับเนาะเวลาจะยับมันก็ลำบากนะครับเนาะก็สามารถทำให้ดูได้นะครับจี้นหมูแห้งที่ผมมีในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำเมนูอบจี้นกันแล้วกันนะครับ โอเคจุดแก๊สครับอันดับแรกเราจะมาต้มจี้นของเขาก่อนนะครับโอ้เดี๋ยวครับน้ำหก โอ้โห ถ่ายมุมนี้นี่ได้อารมณ์ดีจริงๆครับ นั่งอยู่หน้าเตาแก๊ส อากาศช่างเย็นดีเหลือเกินนะครับ โอเค เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่นะครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับโอ้โหอากาศช่างเย็นสบายดีเหลือเกินนะฮะ สุดยอดจริงๆครับเอาจะใส่นี่ลงไปเลยนะครับรากผักชีครับ ข่าครับจะไคร้ครับ โอ้โหเย็นสบายเหลือเกิน ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะต้มจี้นแห้งของเรานะครับ ใส่ลงไป ต้มให้มันเปื่อยก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะเหนียวนะครับต้มเป็นชิ้นใหญ่ๆกันแบบนี้เลยนะครับ ต้มไปเรื่อยๆจนมันเปื่อยก่อนนะครับต่อไปนะครับเรามาตำพริกของมันก่อนนะครับก็จะมีข่าตะไคร้นะครับพริกแห้งครับหอมเตียมแล้วก็อันนี้ใบมะกรูดซอยนะครับโอเคใส่ของแข็งลงไปก่อนเนาะ ใส่ของแข็งลงไปก่อนนะครับ ข่าตะไคร้ลงไปก่อนนะครับ พริกแกงนะครับเขาตำเมานี่มันจะล้ำนะครับ ตำเอานี่มันจะละเอียดแหลกเหลวกว่านะครับ ข่าละเอียดแล้วใส่ เดี๋ยวนะฮะ จอนหาย <laughs> เอาเตรียมครับแล้วก็พริกลงไปครับ ไว้มะกรูดนี่ทีหลังเนาะ ใส่ไปเลยกะ โอเคครับ มีคนคอยมีผู้กำกับสูตรอยู่ด้านหลังครับ ทีมงานของเขาเอง โอเคแล้วก็ตามต่อไปนะครับให้ละเอียดแหลกเหลวเลยนะครับต่อไปก็ใส่เกลือของเขานะครับลงไปนิดนึงนะครับ นิดนึงนะหนึ่งหยิบมือเท่านั้นนะครับ นิดเดียวครับนิดเดียว ใส่กะปิกาเฮอใบลงไปนะครับต้องใช้ชนิดประหยัดตะอั้นนะครับถ้าใช้ชนิดฟุ่มเฟือยนี่ถือว่าผิดเลยนะครับหรือไปใจยี่ห้ออื่นนี่ถ้าบลำในเยอะว่ากันนะจ๊ะ
เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะครับไม่เยอะนี่เยอะไหม
เยอะอยู่
นี่
เอาหน่อย
เยอะเหรอฮะคุมกับบอกเยอะ <laughs> คืนหน่อยครับคืนหน่อย นะครับชนิดประหยัดเราอย่าไปใส่เยอะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นชนิดฟุ่มเฟือยไปนะครับ
เดี๋ยวถ้ามันจืดจางอย่างก็เติมได้ที่
จืดจางเติมได้ทีหลังครับ เคล็ดลับของการทำอาหารบ้านผมนะครับก็คือ ค่อยๆใส่ทีละนิดนะครับโอเคครับตอนนี้ก็ต้มไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนาะ น้ำแห้งก็เติมน้ำเข้าไปนะครับต้มจนมันเปื่อยนะครับตอนนี้ปิดแก๊สก่อนเนาะ โอ้โห อากาศเย็นนี้เหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวเราจะเอา จิ้นตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เหลือแต่น้ำมันไว้เนาะ นี่ ต้มเสร็จแล้วนะครับแบบนี้นะครับอันดับต่อไปนะครับเราก็จะมาซอยจี้ของเรานะครับ เอาขึ้นมาเป็นชิ้นๆนี้ก่อนนะครับ นี่เดี๋ยว หั่นกึ่งก่อนครับ ก่อนซอยนี่เราจะตบนะครับตบเพื่อมันจี้นมันปุให้หน่อยครับนี่ครับ หรือบางคนจะซอยแล้วเอาไปตำก็ได้นะครับ แต่ผมนี่ใช้ขั้นตอนแบบรวดรัดไปเลยนะครับ เป็นการเอาโคกเอาแกนโคกมาแหมเนาะ ชิ้นพอคำเนาะไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับ แฮบเสร็จแล้วกลับที่เดิมครับอบจี้นสูตรผมจะประเมินภัยนะครับผมจะใส่ลิ้นหมูนึ่งเข้าไปตัวนะครับเพราะว่าผมเคยทดลองใส่ไปแล้วนะครับมันเข้ากันได้นะครับอร่อยดีนะครับ นี่ถ้าไผ่บะกินลิ้นหมูก็ไม่ต้องใส่ลงไปนะครับแต่ผมนี่ชอบมากเลยนะครับ อร่อยสุดยอดครับเดี๋ยวเอามาเลี้ยงเพื่อจะได้หั่นทีเดียวเนาะ นี่ หั่นครั้งเดียวได้ถึง4ชิ้นนะครับ สุดยอดเลยจริงๆ โอเคอันดับต่อไปนะครับตั้งกระทะผีสิงห้อนแล้วใส่น้ำมันหมูลงไปครับ พอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ ต่อไปใส่พริกที่เขาสับลงไปครับ เดี๋ยวต้องเบาไฟนะครับอ๋อเดี๋ยวกันครับ ไฟแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ ว้าว แต่คั่วมันหมกหอมนะครับ ตอนนี้กลิ่นออกมาแล้วครับ นี่ครับ ย่ำยีหน่อยครับย่ำยีหน่อยครับ เวลาทำอาหารครับเสียง ตะหลิวกระทบกระทะนี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับคั่วไฟอ่อนๆนะครับอย่าไปใจไฟแห้งนะครับ ตอนนี้หอมได้ตีแล้วเราจะใส่นี่นะครับ น้ำที่เราต้มจี้ตะกี้ลงไปเลยครับ ว้าวไม่ทิ้งครับ โอ้ จี้นหายไปไหนนี่นะครับใส่ น้ำต้มจีนตะกี้ของเราลงไปนะครับนี่สีสันนะครับ อยู่เผ็ดร้อนน่ากินเลยทีเดียวครับแล้วก็หอมด้วยนะครับเดี๋ยวนี้นะฮะการอบนี่เขาจะใส่น้ำมันนักเนาะครับเนาะ ใส่แค่พอมันคลุกคลิกคลุกคลิกนะ นี่ พอน้ำเริ่มเดือดก็ใส่ จิ้นหมูแห้งกับลิ้นหมูลงไปเลยครับอันดับต่อไปนะครับปรุงรสนะครับเพื่อความเค็มด้วยเกลือของเขานะครับใส่เข้าไปทีละน้อยก่อนนะครับเพราะว่าพริก เกลือในพริกมันมีอยู่แล้วเนาะอย่าไปใส่เยอะนะครับเกมเล่ามันแก้ลำบากนะครับเนาะโอเคใส่เข้าไปครับหนึ่งหยิบมือดูนะครับ ให้ทั่วๆนะ โอเคเดี๋ยวลองชิมพอครับ นี่ โอเคละ อันดับต่อไปที่เขาจะใส่นะครับคือผงชูรสตราอาฮิโมะโกโงะนะครับใส่กันเลยครับหนึ่งหยิบมือเช่นเดียวกันนะครับ อันดับสุดท้ายนะครับใส่ผักมีหอมผักชีนะครับนี่ผักชีลังนะครับ ใส่ไปบางส่วนครับเหลือไว้โรยหน้านิดนึง กลิ่นหอมมากเลยทีเดียวนะครับ ว้าว จีนแห้งแล้วก็ลิ้นหมูนึ่งนะครับ มาอบนี้นะครับอร่อยสุดยอดนะครับ เริ่มจากน้ำซุปอันคลุกคลิกนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าไก่แจ้ก็ตื่นตระหนกไปยำโหนะครับ จับพริกจับเกลือดีขนาดนะครับ ลิ้นหมูนึ่งนะครับที่อยู่ในอบจี้ของเขานะครับกินครับ ลิ้นนึ่งนี่มันนุ่มมันละมุนดีนะครับ ชิ้นใหญ่กันเลยนะครับชิมนะครับ มันหอม หอมหอมควันคล้ายๆแฮมเลยเนาะ สำหรับท่านใดที่รับชมคลิปมาถึงตอนนี้ก็ขอให้ท่านมีคำเต็มก๋วยร่ำรวยเงินทองนะครับโอเคครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
เรามาเป็นครอบครัวผีสิงกันเถอะครับ